ค่ะต่อเนื่องกันที่สถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดลพบุรีกันบ้างค่ะปภ.ลพบุรีค่ะลงพื้นที่เร่งให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังในเขตพื้นที่อำเภอเมืองลพบุรีกว่า 1,000 หลังคาเรือนค่ะ นายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้สั่งการให้นายวิรวัฒน์อ่อนสุรทุมค่ะหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลพบุรีบูรณาการความร่วมมือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เร่งให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังในเขตพื้นที่อำเภอเมืองค่ะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนโดยเร็วที่สุดสืบเนื่องจากจังหวัดลพบุรีเองได้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่ตั้งแต่ 27 กันยายนที่ผ่านมาทำให้น้ำในพื้นที่สูงจากซับเสือแมบหนองขามหนองถ้ำเขาจีนแลไหลลงสู่ที่ราบต่ำในเขตเมืองลพบุรีค่ะปัจจุบันยังคงมีน้ำท่วมขังในพื้นที่อำเภอเมืองลพบุรีจำนวน 4 ตำบลด้วยกันประกอบไปด้วยพื้นที่ตำบลเขาสามยอดชุมชนที่ 18 ระดับน้ำสูง 70 เซนติเมตรค่ะประชาชนได้รับความเสียหายจำนวน 500 ครัวเรือนพื้นที่ตำบลท่าศาลาหมู่ที่ 4 ระดับน้ำประมาณ 60 เซนติเมตรประชาชนได้รับความเสียหายจำนวน 545 ครัวเรือนพื้นที่ตำบลป่าตาลหมู่ที่ 4 หมู่ที่ 5 และหมู่ที่ 6 ระดับน้ำสูงประมาณ 60 เซนติเมตรค่ะประชาชนได้รับความเสียหายจำนวน 600 ครัวเรือนและพื้นที่ตำบลเขาพระงามหมู่ที่ 8 จำนวน 50 ครัวเรือนด้วยกันค่ะ
ในการช่วยเหลือครับมีการวางแนวทางแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นโดยการประสานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ติดตั้งเครื่องสูบน้ำท่อขนาด 8 นิ้วจำนวน 6 เครื่องด้วยกันโดยจังหวัดลพบุรีครับได้ประสานขอรับการสนับสนุนเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่จากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 16 ชัยนาทอีก 3 เครื่องเป็นเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ 50,000 ลิตรต่อนาทีจำนวน 2 เครื่องและเครื่องสูบน้ำระยะไกลนะครับ อีก 8,500 ลิตรต่อนาทีก็อีก 1 เครื่องในส่วนการสงเคราะห์นะครับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลพบุรีได้รับคำร้องจากประชาชนที่แจ้งผ่านแอปพลิเคชันพ้นภัยขอรับถุงยังชีพจำนวน 1,090 ชุดอยู่ในระหว่างการพิจารณาเพื่อส่งมอบในการนี้ครับจังหวัดลพบุรีได้เร่งดำเนินการผลักดันน้ำท่วมขังโดยการเปิดประตูระบายน้ำป่าตาลและเร่งระดมสูบน้ำในพื้นที่ที่รับผลกระทบสู่คลองชัยนาทป่าสักอย่างเต็มที่แล้วคาดว่าจะสู่สภาวะปกติโดยเร็ว